Back to HR Auto Review the home for premium automotive content where innovation meets emotion and performance meets precision. If you passionate about car, EVs and cutting edge design, you in the right place. Today we're diving deep into a vehicle that marks Mercedes-Benz's evolution into electric pickup: the Mercedes E-Class Electric. EV. This is more than just a utility vehicle; it's a luxurious statement of power. สแตนเดอร์บิลิตี้แอนด์อันมัชเจอร์แมนเอนจิเนียริงเลสเบกดาวอัดเมสเดอร์2,025เมอร์เซเดสเอคลาสอีวีหนึ่งในอันดับที่น่าตื่นเต้นและสำคัญที่สุดเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าวอล์ดแอกซ์พลอร์ทุกรายละเอียดจากดีไซน์ภายนอกที่สะดุดตาไปจนถึงการดีไซน์ภายในที่ประณีตกำลังไฟใต้ฝากระโปรงหน้าหรือที่เรียกว่าแบตเตอรี่แพ็คและสิ่งที่คุณรู้สึกเหมือนขับรถเมอร์เซเดสปิกอัพในยุคไฟฟ้าประทับใจแรก แอนเดอร์เอคลาสอีบีดีล e is ิเวอร์ฟรอมเดอะโมเมนต์ยูเลียอีออนอิดเดอร์เอคลาสอิเล็กทริกคอมแมนด์แอทเทนชั่นเมอร์เซเดสแฮร์ดเอ็นจัสอิเล็กทริฟายเอปิกอัพเดอร์อีเบร์อินเจนอิดเดอร์ฟรอนต์ฟาเซียอีสอันมิสเตอร์กาบลีโบฟีเจอริงเอคลอสออฟอิมูบิเนตเท็ดพรีวแดทโกลวิดเดอะอีโคนิกเมอร์เซเดสสตาร์ฟุตูริสติกเย็ดพลาวลีแครรีอิ่งเดอะแบรนด์ดีเอ็นเอแฟลงบายสลีด์ดิจิตอลเลดเท็ดแอมป์วิดอะดัพตีฟไฮด์บีมแอทเทน แอนด์อเมสตากับรีอิเล็กทริกเดอะบอดี้อีส์ข้อเท็จจริงสำหรับความแข็งแรงและ aerodynamic วิฟลัดดอร์แฮนด์เล็ตและแอร์เคอร์เทนสับฟลีอินทิเกรตต์ทูอิมพลอฟฟิชเชนซี่เดอะวิวอัชเชสอาร์มัสกูล่าซิทติ้ง above สตันนิงยี่สิบเอ็ดอิน aerodynamic alloy wheel ในเดอร์เรียเดอะพาร์คเบดไอเอสเอ็มคลาสฟังชั่นัลอิทสมาร์ทวิดอินทิเกรตต์ท์ไลท์ติ้งพาวเวอร์เอาลิตต์สำหรับทูออร์ชาร์จิ่งสมาร์ทเออีวีเอสแอนด์อีเวนเอพาวเวอร์โอเปอเรเต เมอร์เซเดสแฮสต์ดอฟเอเวอร์รี่ติ้งสำหรับบอดพรีเฟชชันแนลแอนด์ไลฟ์สไตล์แอดเวนเจอร์แอนด์เดอะคัลเลอร์พาเลต์เอมิคของเมทัลลิกแอนด์แมตต์ฟินิชช์อินคลูดิ้งแอนด์เอกซ์คลูซีฟอิเล็กทริกกราฟิตซ์ซิลเวอร์แดชสกรีมโซฟิสติเคชันสเต็ปอินไซต์เอเนว์เดอร์ฟินิชชันออฟลักชัลเชอรี่โอเพนเดอะดอร์แอนด์ดูเพลเทดไบแอนด์อินเทียร์แดชเบลนยูเทลิตี้วิธลักชัลเชอรี่ในเอเวอร์ออลิเมอร์เซเดสแทนเพ็กเก็ต about hardplastic แอนด์ คุณกำลังเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นหรูหราและผู้บริหารแดชบอร์ดถูกครอบงำโดยหน้าจอไฮเปอร์สกรีนรุ่นใหม่รุ่นเอซีมเลสทาร์แนลส์ stretching จากด้านหลังเวิร์สไซด์ไปยังพาร์ตเมนต์ดอร์มีจิ้งเอ12.3นิ้วดิจิทัลคลัสเตอร์เอ17นิ้วเซ็นทรัลทัสสกรีนและเอพาร์ตเมนต์ดิสเพลย์มันเป็นอินทรีย์ฟลูอิดและสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดไลท์อินที่มี64คอลเลอร์ออปชันสร้างสรรค์และบรรยากาศที่จมถึง ไม่ว yes, ่าคุณกำลังทำงานบนถนนหรือเดินทางออกสำหรับการวิจัยและสเก็ตที่นั่งอีกอโนมิคอลลีสเข้าถึงที่เท็ตเวียนตีเลเทตและรับผลิตในซัตเทนเนเบิร์นนับบ้านเลเทอร์วิธคอนทราสต์ติชิงและเยสต์บอร์ดฟรอนต์ซีฟีเจอร์มัสชั่นฟังชั่นสำหรับแบ็กโรดลีกลูมอีสเจเนรัสกับออฟชั่นอลเอ็กเซคิวทีฟเรียสิติงแม็กกิ้งดีสอีวีพิกอัพน็อตออนไลค์พร็อพติคอร์บัสบอร์ดโรมอุตตี้อันเดอร์เดอะสกินเพอร์ฟอร์แมนและดีไฟล์เดอะฟิวเจอร์ Now let's talk power. Because what's luxury without performance? The A c l a s s EV is built on Mercedes' state-of-the-art EVA 2 electric architecture. The same platform that u n d e r p i n the EQE and EQS. It features a dual motor setup with CMA-TiC all-wheel drive, punching out a combined 500 horsepower and 800 newton m e t e of torque. 0 to 100 km/h in just 4.5 seconds. l u s t faster than most sports sedan. In A l s i z e pickup, The X Class EV i s n just quick it's intelligent with t o r vectoring dynamic traction control and multiple drive modes including comfort sport off-road and individual it adapts to any terrain any time the adaptive air suspension automatically adjusts ride height based on speed or terrain while rear wheel steering makes this full-size t r u c k as maneuverable as a mid-size SUV. แอนเดนแทสเดอะไซเลนซ์อย kind of ู X ่ใกล้รัทเทอร์แดนรออิชส์เอเดฟเฟอร์เรนท์ไคลออฟพาวเวอร์วันแดนวิสเปอร์บัดเดมันด์เรสเพ็กแบรนด์ชาร์จิ่งแอนด์เอฟฟิเชนซี่บิลฟอร์เดอะลองฮอล์เดอะเมอร์เซเดสเอสคลาสอีวีเฮาส์เอหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์ชั่วโมงแบตเตอรี่แพ็กวิดเอตัคเท็ดดับเบิลยูเอลทีพีเรนออฟโอเวอร์หกร้อยกิโลเมตรออนเอซิงเกิลชาร์จทัสคลาส leading for electric truck กิชส์สปอร์ตอันตร้าฟาสต์ดีซีชาร์จิ่งอัพทูสองร้อยห้าสิบกิโลว อัลโลอิ่งยูทูชาร์ฟจากสิบเปอร์เซ็นต์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในจักรอันเดอร์สามสิบนิ้วที่เพอร์เฟคสำหรับรถบารีเออร์และฟรีดยูเซอร์ออนไลน์เมอร์ซิเดสอัลส์โออินคลูดอินเทลเจนต์รูทแพรนิงวิชคอนไซเดอร์โทโพกราฟีทราฟฟิกและอวัยวะเบิร์นชาร์จิ่งสเตชันโซเรนแอนด์เซตีบิคัมเอติ่งออฟเดอะพาร์ทออนเดอะเอฟฟิเชนซี่ฟรอนต์รีเจนเนอเรทีฟเบรกิ่งอีสต์อะดัชติเบิลวิดเอวันพีดอล์ดราฟวิ่งโหมดดัตแม็กซ Tech Heavy User f o r โ s t s i s is Mercedes So the tech is both advanced and human centric. Highlight include MBUX i c e Assistant, Just Say Hey Mercedes, to control almost everything. a u g m e n t Reality Navigation, overlaying direction directly onto the w i r i e l the h e a d u p display. Over-the-air update, keeping your vehicle software as fresh as your smartphone. Digital key and app control, lock. ออล็อกพรีคอนดิชันออลอโลเคตยูเออร์พร็อกเรโมดลีเลเวลสองบวกดิวเวอร์แอสซิสแตนต์อะดัปตีฟคลูสเลนเซนเทอร์ริงออโต้เลนเชนแอนด์มอร์แอนด์วิดบีดิเรกชันแนลชาร์จิ่งคาปาบิลิตี้ยูเอ็กคลาสอีวีแคนพาวเวอร์ยูเออร์โฮมอออเลคุปเมนต์ดูริงอิมเมอร์เจนซีออออลเอด์ออดเอนเจอร์เซฟตี้เมอร์เซเดสซิกเนเจอร์พรอมิสเดอะเอ็กคลาสอิเล็กทริกดักเอนจัสโปรเทคอิทอันติเซป อีกุปปะวิดเดอร์เล็ตส์เมอร์เซเดสเบนส์อินเทลลิเจนต์ไรซ์สวีดอิดออฟเฟอร์แอคทีฟเบรคแอซิสทีวาร์ซีฟสเตียริงแอซิสไรซ์สปอร์ตมอนิทอเริงแอคทีฟเลนคีบิงครอสทราฟิกอะเรสเดลิเวอร์แอคชั่นมอนิทอเริงสามร้อยหกสิบดีพีแคมีราวิดทรัสต์เปเรนเทรลเลอร์โหมดแคสทีเวนเอเทรลเลอร์แอซิสซิสต์สแตมแด๊กเนสรีเวิร์ซิ่งวิดเอเทรลเลอร์แอสซิมเพิลแอสดิวซิงเอจอยสติกทัวร์อินคาร์บะซิตีเอเรสต์เทเบ พร็อบบิ region, ่งดิสอีวีไอเอสเอ็นจัสสำหรับโชว์ไพรซิงแอนด์ทรีมไวย์ออฟฟิเชียลไพรซิงเมื่อวันรีบัยริเจียนเดอร์มอสิดิสเอสคลาสอีวีอีสแอทเอ็กซ์เจคเกตทูสตาร์ตราวเครื่องหมายดอลล่าร์เจ็ดหมื่นแปดพันดอลล่าร์สหรัฐวิดไฮเออร์ทรีมเรชชิ่งอัพทูเก้าหมื่นห้าพันดอลล่าร์ depending on configuration option and region specific taxes expect multiple trim progressive power and edition one each offering varying degrees of luxury c a p a b i l i t y and Customization. The verdict is the Mercedes x c l a s s EV worth it? Absolutely, if you s o m e o n e w h o v a l u e s performance, sustainability, and unmistakable style. The 2025 x c l a s s electric bridge to world. It delivers the power, t o n e s s and practicality expected from a pickup, but wraps it in luxury, innovation, and efficiency that define Mercedes-Benz. It's not just a vehicle. It's a vision of what the future of mobility looks like when it's done right. Key, key, key. If you excited about the x c l a s s Electric and want more review like this, don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon so you never miss an electrifying update from HR Auto Review. Leave us a comment. i s the x c l a s s EV your dream electric c o r Are you waiting for something else? Thank s for watching. Until next time. ไรอิเล็กทริกไรสมาร์ทและไรวิดแพชชั่น This is HR Auto Review Signing off